It was playing when we danced on that hot August night when you kissed me.
ท่านี้เริ่มจากกางขากว้างกว่าหัวไหล่นะคะ ย่อย้ำๆโดยไม่ต้องดันตัวขึ้นสุด โดยที่หัวเข่าจะเป็นมุมฉาก อย่าลืมเกร็งลำตัวด้วยนะคะ จะได้ไม่ล้มค่ะ
Love, and it had to end, but now I wanna feel it again. So I'm waiting for a summer song to make me wanna sing along. Yeah, you gotta turn the radio on.
ท่านี้นะคะ กางขาประมาณหัวไหล่ ปลายเท้าเฉียงเล็กน้อยค่ะ ย่อลงมาย้ำๆ โดยที่หัวเข่าไปทางเดียวกับปลายเท้า เกร็งลำตัวตลอดนะคะ
We sang it on the last day of school and it felt like flying. We would sing it at the pool and we laughed till we were crying. We screamed every word.
ท่านี้นะคะ เริ่มจากก้าวขาไปข้างหน้ายาวๆค่ะ ย่อตัวลงมาโดยที่หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า หลังจากนั้นดึงเท้ากลับเพื่อสลับทำอีกข้างเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมเกร็งลำตัวให้ตั้งตรงตลอดด้วยนะคะ
'Cause I'm waiting for summer, waiting for summer, waiting for a summer song to make me wanna sing along.
ท่านี้เริ่มจากก้าวขาไปข้างหน้ายาวๆ ย่อตัวลงมาย้ำๆ โดยที่หัวเข่าไม่เลยปลายเท้าค่ะ ที่สำคัญเกร็งลำตัวให้หลังตั้งตรงตลอดนะคะ
The year goes by so slow. The time goes by so fast. Does anybody know how to make the summer?
อย่าลืมทำซ้ำอีกข้างด้วยนะคะ ท่านี้เริ่มจากก้าวขาไปด้านข้างให้สุดนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลัง โดยที่หัวเข่าไม่เลยปลายเท้าค่ะ หลังจากนั้นดึงขากลับเข้าสู่ท่าเริ่มต้น แล้วสลับทำอีกข้างด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลา หลังต้องไม่แอนค่ะ
Make me wanna sing along. So you gotta leave the radio on. 'Cause I'm waiting for a summer, waiting for a summer song.
ท่านี้นะคะ เริ่มต้นเหมือนท่าสควอตค่ะ แล้วไขว้ขาไปด้านหลังเป็นมุมเฉียงพร้อมๆกับการย่อ หลังจากนั้นกลับมาทำท่าเริ่มต้นเพื่อทำท่าสควอต แล้วค่อยสลับทำอีกด้านนะคะ
Waiting, ooh, I'm waiting for a summer song To make me wanna sing along. So you gotta leave the radio on.
เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน อย่าลืมแชร์เก็บไว้ทำตามบ่อยๆนะคะ
Waiting for a summer song.